บางทีก็เป็นเหมือนกันบางคนก็เป็นเพราะว่าสัญญา บางครั้งธาตุขันธ์ของเราเนี่ยสำคัญ มันผลักดันให้เป็นได้ เพราะฉะนั้นสติ ที่รู้เนี่ยสำคัญมาก คือรู้ความจริง ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ความสั่นนี้มาจากธาตุลมมาจาก ธาตุดินที่มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่ด้วยร่างกาย บางทีเราหายใจไม่ ไปเพ่งอะไรเกินไปไปจับให้จิตมันเพ่งเกินไป มันก็เกิด หรือบางทีก็เป็นโดยธาตุของเราที่ เวลามัน เรานั่งอยู่ มันไม่ได้หมุนเวียนตามปกติ มันก็แสดงอาการ แต่อาการเหล่านี้ แต่ตามผู้ปฏิบัติแล้วเขาก็ถือว่าเป็นนิวรณ์อันหนึ่ง ทำให้เกิดความรำคาญในจิตในใจ ให้ไม่ได้ความสบาย เพราะฉะนั้นสร้างสติกำหนดรู้ว่าเป็น ท่านเรียกว่ามาร กิเลสมารมาหลอก พยายามกำหนดรู้อันนั้นปล่อยวางอันนั้นมันเกิด สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดา มันไม่เที่ยง แต่จิตของเราสงบละเอียดปล่อยวางได้แล้วมันก็หายไปเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นทำให้จิตสงบได้ ไม่ยึดอันสิ่งที่มันเป็นได้ปล่อยวางได้ มันก็หาย เพราะระวังจิตกับอาการเหล่านั้นมันยังสัมพันธ์อยู่ บางที เราจะดูว่าใครผู้รู้ว่าสั่น ใครผู้รู้ว่ามันเป็นไม่ว่าอะไรอย่างอื่นก็เหมือนกัน กลับมาดูผู้รู้แล้วก็ กำหนดเข้ามานั่นก็หายไปเอง เพราะมันเป็นอาการอย่างหนึ่งที่จิตมันยังไม่สงบเต็มที่ ยังขาดยังไม่ขาดจากสัญญาเหล่านั้น มั่นคงมันปรากฏ ในระหว่างนั้น ถ้าจิตกลับมารู้ตัวไม่ส่งออกไปสิ่งที่สั่นหรือที่อาการที่เกิด จิตอยู่ในจิตรู้จิตรู้พุทโธอยู่ โดยระยะหนึ่งแล้ว จิตได้ความวิเวก ได้ความสงัด จิตสงัดแล้วจิตจึงสงบ คือสงัดไม่มีอะไรก่อกวนไม่มีอะไรรู้สึกว่ามันเป็นกิริยา เหล่านั้น บางครั้งยังมีลมหายใจกวนนะ ลมหายใจกวนสติเหมือนกันนะกวนความละเอียดเหมือนกันนะ กวนจะทำให้จิตหมุนไปตามเข้าตามลมหายใจเนี่ย แต่เราก็ไม่ได้หมายว่าลมว่าจิตไปหมุน คือมันกลับไปกลับมากลับไปกลับมานี่เองมันหมุน ถ้าเราไม่รู้เท่าอันนั้นอีก มันก็เข้าใจว่าจิตจิตของเราทำไมเป็นอย่างนี้ จะมารู้เจ้าโอ้ลม ที่จิตอุปทานนั่นเองที่เรากำหนดลมมันไปยึดลมแล้วก็ลมมันเข้าออกจริงๆจิตก็มันก็หมุนจริงๆเหมือนกับลมทีนี้อารมณ์ที่มันรู้สึก เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่ละเอียดไปแล้ว ลมก็ไม่มี ธาตุทั้งสี่นี่ก็ไม่มี มีความรู้ กับมีอันหนึ่งโดยธรรมชาติเมื่อความสงบมีแล้วเมื่อความสุขมันก็โดยธรรมชาติอันนี้ธรรมชาติ ในเบื้องต้นมันมี แต่ความสุขเกิดขึ้นมันก็เป็นอารมณ์ให้เรายึดที่นี่ ยึดติดที่ไปหลงอีกแหละ มันเงื่อนมันมีสลับซับซ้อนเพราะความสุขนี่จิตมันชอบอยู่แล้ว พอได้สุขตัวนั้นกิเลสมันก็เอาความสุขนี่แหละมาล่อว่าควรพอใจจุใจยึดถือเป็นอุปทาน จะปล่อยวางอันนั้นอีกก็ไม่ยังไม่มีไม่เห็นอะไรมีที่จะปล่อยวางอีกก็เลยมันไปจนความคิดก็เลยพอไปสุขระยะหนึ่งจิตก็ถอนมาระยะหนึ่งก็จิตก็ถอนมา อยากได้ความสุขอย่างนั้นได้มั่นคงไปเลยมันก็มั่นคงไม่ได้เพราะมันสังขารมันไม่มั่นคง เพราะสังขารมันไม่เที่ยงสิ่งใดเกิดขึ้นธรรมดาสิ่งนั้นดับเป็นธรรมดาอันนี้มันเป็นอุบายที่สำคัญแต่เมื่ออะไรเกิดขึ้นแล้วต้อง อุบายอันนี้ต้องรู้เท่า จึงจะไม่กลัว จึงจะนี่เราจะได้ทำงานของเราที่ตั้งใจไว้ ต่อเนื่องกันไปไม่ได้หลีกไปอย่างอื่น ที่เมื่อจิตมันละเอียดไปแล้วมันก็จะเกิดความรู้ขึ้นใหม่ๆขึ้นอีก หลายๆอย่างมาอีกในนี่ แต่ทางความรู้ใน